สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม 11 ศอก หมู่ 3 รวมใจครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแม่สมจิตศรีวัฒน์นะครับ ท่านเป็นประธานกลุ่มครับคุณแม่ครับ ครับอยากให้คุณแม่เล่าเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของการทำ
ไปทำกลุ่มสูงอายุ
ครับ
ที่บ้านกฐินไปเรียนมาแล้วเสร็จแล้วป้าก็กลับมาทำปลาส้มปลาร้า
ครับ ครับ
ก็พอดีมีตลาดส่งก็เลยทำ
ครับ วันนี้คุณแม่จะพาไปชมผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือจะเป็นปลาส้มปลาร้านะครับ คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับ เป็นปลาร้าข้าวคั่วนะครับผม อีก
ปลาส้มค่ะทำด้วยกระเทียมกับข้าวเหนียวค่ะวิสาหกิจชุมชนที่ในหมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงกุ้งแล้วเกิดบังเอิญมันน้ำมันติดปลามันติดน้ำขึ้นมาอยู่ในบ่อกุ้ง
ครับ อื ม ครับ
แล้วชาวบ้านก็ไม่รู้จะปลาไปไหนก็เลยพอเข้ากลุ่มกันทำปลาส้มปลาร้าค่ะ
ครับ อ๋อ สูตรนี้ช่วยกันคิดไหมครับ หรือว่า
สูตรนี้ก็ผู้ที่ก็เรียนมาแต่เราก็ไม่ตามสูตรเขาพอเรามาทำสูตรของเรามันก็
อืมครับ ครับ วิธีทำสองผลิตภัณฑ์นี้ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะเอาปลามาใส่เกลือหมักไว้1 คืนเสร็จแล้วก็เอามาล้างให้ร่อนแล้วก็มาใส่กระเทียมกับข้าวเหนียวแล้วก็ทิ้งไว้5 วันหมัก
ปลาร้าข้าวคั่วก็คือกรรมวิธีเหมือนกันเลยใช่ไหมคุณแม่แต่คือเก็บได้นานกว่า
เหมือนกันค่ะ ได้นานกว่า
เดี๋ยวเราขออนุญาตคุณผู้ชมขอพิสูจน์กลิ่นนะครับ ว่าจะหอมข้าวคั่วจริงไหมนะครับผมโอ้ย
หอมมากค่ะ
หอมมากครับคุณแม่ ส้ม ตัวใหญ่มากครับคุณแม่
ค่ะ
น่าทานมากครับ ครับคุณผู้ชมนี่คุณแม่ทอดมาร้อนๆใหม่ๆเลยครับผม ชิมแล้วนะครับคุณผู้ชม ได้กลิ่นของการทอดของไม่ไหม้นิดนึงของข้าวคั่วนิดนึงครับคุณแม่หอมมาก
ข้าวคั่ว ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าจะอร่อยต้อง กินกับถั่วฝักยาวด้วยนะครับ นี่จากสวน
มันจะมีรสเปรี้ยวรสเค็ม
เปรี้ยวเค็ม
มันจะต้องตัด
เปรี้ยวนำนิดนึง
ใช่ค่ะ
อร่อยมากอันนี้อีกหนึ่งคนนะครับ ว่าจะอร่อยจริงไหมนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่พินมาชิมด้วยกันเลยครับผม นี่ ชิ้นใหญ่ ๆ เลยครับ
ต้องเต็มคำเลยใช่ไหมคะ
เต็มคำเลยครับ เพราะว่าไม่เค็มมาก แล้วก็ไม่เปรี้ยวโดด
อืมหอม
หอม
อร่อย
ยกนิ้วให้เลยครับ ครับ การันตีความอร่อยแน่นอนครับของสองผลิตภัณฑ์นี้นะครับปลาส้มแล้วก็ปลาร้าข้าวคั่วนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับคุณแม่
ติดต่อได้เบอร์โทร 063-262-9154
ครับ ครับของคุณแม่สมจิต
ของคุณแม่สมจิตค่ะ
โอเคมีวิธีการส่งยังไงบ้างครับ
ก็เป็นทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ สั่งแล้วก็เราก็จะส่งให้แต่ว่าจะมีการบวกค่าส่งนะ
ครับ ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
กิโลละ
120
กิโลละ 120 บาท
120
ส่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
ถ้าส่งไปรษณีย์คุณแม่ก็จะห่อแพ็กเกจในถุงรัดอย่างดีนะครับ แล้วก็ซีลถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ2ชั้นเลยนะครับผมนอกจากจะใช้เวลาว่างในการทำการเกษตรแล้วยังมาแปรรูปสินค้านะครับ ให้กับทุกๆคนได้ทานกันความอร่อยนะครับ ผมก็อย่าลืมติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ขึ้นไว้นะครับ เพื่อมาอุดหนุนคุณแม่นะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กับผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน 11 ศอกนะครับ ผมอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ